สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้ง ครั้งนี้จะมาแนะนำเรื่องการใช้เกลือแร่ให้ถูกวิธีนะครับ ส่วนตัวมองว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสายแคมปิ้งเดินป่าก็เลยนำข้อมูลมาฝากกันครับ เริ่มจากต้องรู้ก่อนนะครับว่าเกลือแร่มี 2 ประเภท ก็คือ 1 เกลือแร่สำหรับคนท้องเสียหรืออาเจียน แล้วก็ 2 เกลือแร่สำหรับผู้ที่เสียเหงื่อจากการออกกำลังกาย หรือทำงานหนักนะครับ ซึ่งการเสียน้ำจากอาการท้องเสียเนี่ยเป็นภาวะที่ร่างกายขาดน้ำและเกลือแร่ในทันทีนะครับ ร่างกายก็เลยต้องการน้ำและเกลือแร่มาทดแทน ส่วนการเสียน้ำหรือเสียเหงื่อจากการออกกำลังกายนั้น ร่างกายจะเสียน้ำแล้วก็น้ำตาลเป็นหลัก โดยจะเสียเกลือแร่ในปริมาณที่น้อยมากๆ ซึ่งถ้าใช้ผิดวิธีอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราท้องเสีย แล้วไปจิบเกลือแร่สำหรับผู้มีอาการเสียเหงื่อจากการออกกำลังกาย ก็จะยิ่งเป็นการกระตุ้นให้เกิดการท้องเสียที่รุนแรงขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากเกลือแร่สำหรับผู้เสียเหงื่อเนี่ยจะมีปริมาณน้ำตาลและเกลือแร่บางชนิดที่สูงกว่าทำให้ร่างกายครับดึงน้ำกลับเข้ามาในทางเดินอาหาร ซึ่งส่งผลให้ลำไส้บีบตัวมากขึ้น และเมื่อลำไส้บีบตัวมากขึ้นก็จะกระตุ้นการถ่ายเหลวมากขึ้น ดังนั้นเวลาท้องเสียจึงไม่ควรกินเกลือแร่สำหรับผู้ที่เสียเหงื่อโดยเด็ดขาด เพราะเป็นอันตรายมาก ฝากอีกเรื่องนะครับ เกลือแร่เมื่อผสมแล้วควรใช้วิธีจิบเอานะ แล้วก็จิบได้ทั้งวันแทนน้ำได้เลยครับ และขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสายแคมปิ้งเดินป่า ลองหาติดเป้ไว้ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ เขียนไว้ชัดเจน เฉพาะผู้สูญเสียเหงื่อจากการออกกำลังกายเท่านั้น เด็กทารกไม่ควรรับประทาน นี่ก็เหมือนกันสำหรับผู้เสียเหงื่อจากการออกกำลังกาย ส่วนตัวเนี้ยเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเป็นยาแก้ท้องเสียเลย แต่จริงๆก็เป็นผงน้ำตาลเกลือแร่นี่แหละครับ วิธีใช้ก็ดูจากข้างหลังได้เลย จริงๆก็มีหลายยี่ห้อหลายแบบให้เลือกใช้ ลองหาใช้ดูตามร้านใกล้บ้านครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ